สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว วันนี้ติ๊กอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวอ่า อ่าน่องไก่ตุ๋นนะคะ แต่ว่าติ๊กก็จะเพิ่มอกไก่แล้วก็สามชั้นลงไปด้วยเนาะเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันก็ได้อรรถรสในการกินนะคะนะเครื่องปรุงก็มีไม่ยากค่ะ เนื้อสัตว์ที่คุณต้องการนะคะ ที่จะตุ๋นแล้วทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวหรือน้ำก๋วยจั๊บก็ได้ หรือกินเป็นพะโล้ก็ได้นะคะ เราจะตุ๋นคล้ายๆกันนะคะเนาะติ๊กก็จะอ่า ใช้นะปีกไก่อย่างนี้นะคะ กับน่องเนาะน่องมันไม่มีก็เลยเอาปีกไก่มาแทน แล้วก็มีหมูสามชั้นแล้วก็มีอกไก่ให้ลูกสาว แล้วก็เครื่องปรุงนี้ก็ไม่ยากนะคะ ที่จะให้หอมนะ คนที่ไม่มี ไม่มีไม้พะโล้หรืออะไรอ่ะ อย่างติ๊กติ๊กไม่มีไม้พะโล้นะคะ ติ๊กจะทำสไตล์ติ๊กเองนะคะ ตุ๋นสไตล์ติ๊กเองตัวนี้ก็จะมีรากผักชีนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกไทย เครื่องปรุงก็จะมีซอสหอยนะคะ ซอส ซีอิ๊วหวานนะคะ แล้วก็ซอส ซอส เขาเรียกว่าอะไรอะซอสถั่วเหลืองธรรมดาของเรานี่แหละค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันเลยนะว่าการตุ๋นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของติ๊กนี่เป็นแบบไหนนะคะก๋วยเตี๋ยว ปีกไก่ตุ๋นนะคะ ไปค่ะ ไปดูเลย มาค่ะ ติ๊กก็จะเตรียมหม้อนะ ติ๊กจะใส่น้ำมันนะคะ นิดนึงเนาะเพื่อที่จะลงไปผัดเครื่องแกงนะคะ สูตรติ๊กเองนะคะ นิดเดียวพอนะคะ ผัด ผัดอ่าติ๊กจะผัดเนี่ยค่ะ รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาจัดการกันเลยจ้า ไปค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางเนาะเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อน ไม่ ใช้ไฟกลางนะคะ ในการผัดเนาะ มีอะไรไหมตรงนั้น โอเค เดี๋ยวติ๊กจะผัดก่อนนะคะ ก่อนอื่นติ๊กก็จะเอาน้ำมันลงเนาะ แล้วก็เอานี่เลยค่ะ ที่เราอ่าตำไว้นะคะ ก็จะมีรากผักชีกระเทียม แล้วก็พริกไทย อันนี้สูตรง่ายๆนะคะ ถ้าใครมีผงพะโล้หรือผงตุ๋นสำเร็จรูปก็ใช้ผงตุ๋นค่ะ แต่ติ๊กไม่ใช้นะคะเนาะ ติ๊กจะทำตามสไตล์ติ๊กเองนะสูตรนี้สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกอุปกรณ์ไม่ครบนะคะเนาะเราก็อร่อยได้เหมือนกันนะคะ เราผัดให้หอมนะ เราจะผัดใส่ซอสซีอิ๊วดำหวานนะคะ อ่า ติ๊กจะใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนิดนึงนะคะ ผัดใส่เนาะ ผัดใส่กับเครื่องปรุงนะคะ ให้เขามีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ เห็นไหม มันก็จะเป็นสีนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นะ ติ๊กจะใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ ในการผัดเนาะ เสร็จแล้วติ๊กจะเอาหมูสามชั้นนี่นะคะ ลงไปผัดกับ เนื้อสัตว์ทั้งหลายของเรานี่แหละค่ะ ลงไปผัดก่อนนะ ลงไปผัดกับเครื่องปรุงก่อนนะคะ ให้เขาสุกพอประมาณนะคะ เนาะหม้อน้อยไปไหมเอ่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดค่ะ อือฮึ อาจจะหม้อเล็กไปเนาะแต่ก็โอเคอะค่ะ เดี๋ยวตุนๆไปมันก็โอเคเองนะคะเนี่ยค่ะ เราสามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆนะคะในช่วงเวลาที่เราตุ๋นนะคะ ขอเร่งไฟนิดนึงค่ะ อ๋อไฟกลาง เป็นเป็นสูตรง่ายๆที่ติ๊กทำกินประจำที่ติ๊กลงให้ดูนะคะแต่ติ๊กไม่เคยลงวิธีตุ๋นให้ดูเลยติ๊กก็เลยเอามาลงให้ดูนะคะว่าติ๊กทำแบบไหนนะคะเนาะ ติ๊กก็จะทำแบบนี้ง่ายๆค่ะสูตรคนอยู่เมืองนอกนะคะไม่มีอะไรตายตัวเนาะการทำกับข้าวไม่มีอะไรตายตัวนะคุณนะมันแล้วแต่เราสะดวกแบบไหนเนาะ นี่ค่ะติ๊กก็จะผัดนะคะ ให้เขามีความสุขพอประมาณนิดนึงนะคะติ๊กก็จะเติมน้ำลงไป นะคะแล้วเราก็จะใส่ พวกซอสพวกอะไรปรุงแล้วก็ตุ๋นนะคะไม่ยุ่งยากเลยนะคุณนะ ทำง่ายๆสำหรับสูตรนี้สำหรับคนที่อยู่เมืองนอก เครื่องไม่ครบคุณก็แซ่บได้นะจ๊ะมันขึ้นอยู่กับเราเนาะ นี่ค่ะ ติ๊กก็เพิ่มไฟลงไปแล้วนะติ๊กขอเติมน้ำนะคะเติมน้ำเนาะ เติมน้ำลงไปแล้วก็เร่งไฟนะคะ จะไม่มีไข่นะคะถ้าเป็นไข่มันก็จะเป็นพะโล้เนาะมันก็จะตุ๋นได้ด้วยเหมือนกัน ขอเติมน้ำนิดนึงนะคะ อืมเติมน้ำเข้าไปเลยค่ะ เติมเข้าไปเยอะๆเลยเพราะว่าเราจะตุ๋นนานนะคะใช้เวลาตุ๋นหนึ่งชั่วโมงนะคะให้ทุกอย่างมันโอเคนะ นี่ค่ะ จากนั้นติ๊กจะใส่หัวไชเท้าที่ติ๊กเตรียมไว้นะคะนี่ค่ะ หัวไชเท้าใส่ลงไปเลยนะคะใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเป็นคนชอบกินนะคะความหวานก็จะออกจากหัวไชเท้าของเรานี่แหละค่ะ นะ นี่ค่ะ เห็นไหม คุณจากนั้นเราจะมาปรุงด้วยค่ะปรุงกันเลยนะคะนี่ค่ะ เนาะ ติ๊กก็จะใส่ซอส ซีอิ๊วถั่วเหลืองนะซอสฝาฝาเขียวก็มีนะใส่ฝาเขียวลงไปได้นะคะนิดนึงนะ นะ ใส่ลงไปค่ะ เอาติ๊กก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะลงไปนิดนึงเนาะนิดเดียวพอนะคะ จากนั้นติ๊กจะใส่ ซีอิ๊วหวานลงไปเพื่อให้เขาได้สีสันแล้วก็ความหวานน้ำตาลติ๊กจะไม่ใส่นะคะตอนนี้นะเพราะว่าติ๊กใส่ซีอิ๊วหวานลงไปแล้วนะคะซีอิ๊วหวานดำมันก็จะช่วยให้เรา มันหวานอยู่แล้วเนาะคุณเนี่ยค่ะแล้วคนให้เข้ากันค่ะนิดหนึ่งนะแล้วปล่อยให้เขาเดือดเลยค่ะ พอเขาเดือดได้ที่เราค่อยมาหรี่ไฟลงแล้วก็ตุ๋นไปนะคะตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะเติมเกลือนิดหนึ่งนะคะเติมเกลือนิดหนึ่งเนาะ อันนี้คือสูตรติ๊กเองนะคะสูตรติ๊กเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เขาเดือดเต็มที่แล้วนะคะเนาะ น้ำเขาก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ คุณเห็นไหม เสร็จแล้วคุณปล่อยให้เขาเดือดเลยค่ะนะเร่งไฟขึ้นนิดนึงนะคะ ใช้ไฟแรงนิดนึง ให้เขาเดือดแล้วค่อยหรี่ไฟลงนะคะ จากนั้นเราก็จะช้อนพวกที่มันเป็นแบบฟองออกนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะ นี่เขาเดือดแล้วเห็นฟองพวกนี้ไหมคุณ คุณต้องช้อนออกด้วยค่ะเด้อมันเป็นฟองที่เกี่ยวกับอ่าข้าวต้มนะคะ เนาะเอาออกด้วยค่ะเด้อนี่เห็นบ่ เดี๋ยวก็จะตักเอาฟองออกนะคะนะ ก็ปล่อยให้เขาเดือด เนี่ย แล้วเราก็จะเอาทิ้งนะคะพวกฟองเป็นฟองที่มันเป็นเหมือนพวกเนื้อสัตว์ที่เราเอาไปนะคะ มันก็จะเป็นฟองขึ้นมาเนาะ ติ๊กก็จะเหลือมาออกเต็มหม้อเลยค่ะเต็มหม้อจุลูนะคะ เต็มคือเก้านะคะแซ่บแมบมัมเฮ็ดกับข้าวแล้ว เฮ็ดหลายโพดค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ว่ากินเบิดเทื่อเดียวเด้อคุณเด้อเราสามารถเก็บไว้กินแบบ ดนๆได้เนาะสำหรับคนที่บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดกับข้าวอย่างติ๊กติ๊กก็จะบ่ค่อยมีเวลาค่ะติ๊กก็จะเฮ็ดกับข้าวเก่าๆ อ่าเฮ็ดเฮ็ดเทื่อเดียวก็เฮ็ดหลายไปเลยนะคะเฮ็ดหลายไปเลยแล้วก็ เก็บไว้นะคะเก็บใส่ช่องแข็งไว้วิถีเมืองนอกนะคะเก็บใส่ช่องแข็งไว้ จากทำงานมาเหนื่อยๆเราก็สามารถทานได้นะคะเราไม่ต้องทำเนาะ ก็จะเอาฟองพวกนี้ออกนะคะฟองที่เราไม่ต้องการนี้ออกนะ ให้น้ำเขาใสนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ช้อนออกเรื่อยๆนะคะ อ๋อหน่อยโพด นี่ค่ะ เดี๋ยวพอเข้าสุกพวกเนื้อสัตว์เขาก็จะลอยตัวนะคะ ชิลอยได้บ่ล่ะฮึมันแน่นเนาะ <laughs> จะถือสาเด้อติ๊กเด้อ เอาไปตามภาษาล่ะค่ะเนี่ยค่ะ ก็ช้อนออกนะคะเรียบร้อยเนาะ ช้อนออกแล้วทิ้งนะจ๊ะแล้วก็ปิดฝาให้เขาตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มใช้ไฟอ่อนได้นะคะใช้ไฟอ่อนเนาะ โอเคนะคะเราจะมาดูกันต่อไปว่า หลังจากที่เราตุ๋นเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ เนาะ มาดูกันจ้า มาค่ะตอนนี้น้ำซุปเราก็ได้ที่แล้วนะคะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ ไก่กับเปื่อยเปื่อยได้อคุณเบิ่งเนี่ยกระดูกก็จนโผล่เดี๋ยวเด้อค่ะให้เบิ่งเนาะ อือฮึเนี่ยค่ะ ไก่ก็เปื่อยแล้วเนาะหมูสามชั้นก็ได้ที่นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวกันนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ติ๊กกินก๋วยเตี๋ยวเนาะว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนี่ละค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะนะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปอ่าไก่อ่าปีกไก่ตุ๋นของติ๊กนะคะที่ติ๊กจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะเนาะแล้วก็มีสามชั้นมีอกไก่นะคะแล้วก็มีเนี่ยค่ะติ๊กชอบกินหัวไชเท้าด้วยติ๊กก็ใส่ลงไปนะคะทำง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยากเห็นไหมคนที่อยู่เมืองนอกเด็กหออุปกรณ์ไม่ครบเราก็ทำได้ค่ะเนาะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวกินกันนะคะทุกคน มาค่ะติ๊กจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยว ปีกไก่ตุ๋นนะคะมีปีกไก่มีหมูสามชั้นที่เราตุ๋นเข้าไปนะคะแล้วก็มีลูกชิ้นค่ะอันนี้ชอบมากเลยหัวไชเท้านะคะมาค่ะมาทานด้วยกันเลยนะเดี๋ยวติ๊กพาทานนิดนึงนะคะติ๊กมีผักเคียงเป็นแครอทนะคะแล้วก็แคบหมูนะคะเดี๋ยวมาเจอกันเลยสวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้วมาเหมือนยังไม่กินก๋วยเตี๋ยวค่ะหลังจากที่ผ้าเฮ็ดน้ำซุปนะคะไปแล้วเนาะติ๊กก็จะพากินนิดนึงนะติ๊กไปได้พักขังเคียงนี่ค่ะ แครอทแล้วก็แคบหมูนะจ๊ะแล้วก็นี่เลย จุจุเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไปค่ะคำแรกแหกมัน อืม แซ่บมากก่อนจะไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆของติ๊กด้วยนะคะ เนาะ ไม่ได้พากินนานนะคะเพราะว่าทำคลิปทำน้ำซุปไปแล้วมันจะยาวไป อืม อร่อยมากค่ะ วันนี้มีแขกมาหาที่บ้านนะคะ รู้จักไหมช่อง เอส ซี ดี เอส เอ็ม อาร์ นะคะ หลานสาวติ๊กเองเข้ามาหา นั่งอยู่ข้างๆนะคะ <laughs> เนาะ นางเดินทางมาหาที่เบอร์ลินนะคะเนาะ ก็เลยเฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวต้อนรับนางค่ะ อร่อยมาก ฝากด้วยนะคะฝากช่อง เอส ซี ดี เอส เอ็ม อาร์ ด้วยนะจ๊ะเนาะ เป็นช่องน้องใหม่นะคะ อืม ลูกชิ้นค่ะ อืม ติ๊กก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะ พาชิมซื่อๆเนาะ เพราะว่ามันคลิปมันสิยาวไป เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าแซ่บแบบมัมจะพาทานอะไรนะคะ วันนี้ ขอตัวกินค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุกจุก อืม